บุคคลสามจำพวก ที่หันหลังให้พระพุทธเจ้า เช็คเลย ใช่คุณไหม พระพุทธเจ้า ทรงได้รับสมัญญานามว่า พระบรมครู เพราะทรงมีอัจฉริยภาพ ในการสอนที่เหนือกว่าครูทั่วไป ครูทั่วไป อาจสอนให้คนมีศิลปวิทยา สำหรับการประกอบสัมมาอาชีพ หรือสอนคนให้รู้ดีรู้ชั่ว ตั้งเนื้อตั้งตัวในทางโลกได้ แต่ครูอย่างพระพุทธองค์นั้น เมื่อทรงสอนใครก็ตาม ทรงสามารถทำให้คนที่มีกิเลสอัดแน่น อยู่เต็มหัวอกหัวใจ ให้กลายเป็นคนที่มีกิเลสหลุดออกมาเป็นแถบๆ จนเหลือแต่จิตอันบริสุทธิ์ เรียกว่า จากคนธรรมดา พอผ่านมือพระพุทธเจ้าเท่านั้น ก็สามารถยกระดับ กลายเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมาทันที แม้ว่าพระพุทธองค์ จะทรงเป็นครูชั้นเอกของโลก กระนั้น ก็ยังมีคนบางประเภท ที่หันหลังให้พระองค์ คนชนิดนี้ บางทีไม่ใช่คนโง่ แต่เป็นคนที่มีความมากไป ซึ่งในสมัยพุทธกาลนั้น มีอยู่ด้วยกันสามบุคคล สามจำพวกดังนี้ หนึ่ง สัญชัยปริพาชก ผู้มีมิจฉาทิฏฐิมากไป สัญชัยปริพาชก หรืออาจารย์สัญชัย มีชีวิตอยู่ร่วมสมัยเดียวกันกับพระองค์ เปิดสำนักศึกษาอยู่ในกรุงราชคฤห์ ท่านมีศิษย์เอกสองคน คนหนึ่งชื่ออุปติสสะ อีกคนหนึ่งชื่อโลกิตะ ซึ่งเป็นลูกเศรษฐีทั้งคู่ วันที่ทั้งคู่มาสมัครเรียน จึงมีบริวารติดตามมาด้วยเป็นจำนวนมาก แต่พอพร่ำเรียนได้สามวัน อาจารย์สัญชัยก็แจ้งว่าสอนจบแล้ว ไม่มีอะไรจะสอนอีก ด้วยความเป็นผู้มีปัญญา สองมานพ ทบทวนสิ่งที่ได้เรียนมาแล้ว จึงคุยกันว่า คงจะต้องแสวงหาอาจารย์อื่นๆต่อไป ต่อมาอุปติสสะ ไปเห็นสมณะรูปหนึ่งเดินบิณฑบาต มีกิริยางดงาม สำรวม จึงเข้าไปไต่ถามธรรม สมณะรูปนั้น คือพระอัสสชิ ได้กล่าวตอบในตอนแรกว่า เพิ่งบวชไม่นาน ยังไม่สามารถแสดงธรรมได้ แต่อุปติสสะก็ตือว่า ขอพระผู้เป็นเจ้า กล่าวตามสามารถเถิด จะมากหรือน้อยก็ตาม จงบอกแก่ข้าพเจ้าแต่ใจความเท่านั้น พระอัสสชิ จึงกล่าวคาถาว่า ธรรมเหล่าใด มีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคต ตัดเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และเหตุแห่งความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะ มีปกติ ตรัสอย่างนี้ คาถาที่พระอัสสชิกล่าวคืออริยสัจสี่ หัวใจของพุทธศาสนา คนที่มีการบำเพ็ญธรรมมาบ้างแล้วในชาติภพก่อนๆสิ่งนี้จึงเป็นการต่อยอดความรู้เดิม ดังเช่นอุปติสสะ ที่เพียงฟังคาถานี้จบ ก็บรรลุโสดาบัน ท่านจึงถามถึงที่อยู่ของพระศาสดา และบอกว่า จะไปชวนเพื่อนคือโลกิตตะให้ไปด้วย แต่ด้วยความกตัญญูจึงชวนอาจารย์สัญชัยด้วย แต่อาจารย์ตอบปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่า ตัวท่านนั้นเป็นบุคคลระดับครูบาอาจารย์ของมหาชนมากมาย การจะลดตัวไปเป็นลูกศิษย์ของศาสดาหน้าใหม่ อย่างพระพุทธเจ้านั้นเป็นเรื่องไม่สมควร แถมกล่าวเยาะว่า คนในโลกนี้ คนโง่กับคนฉลาดใครมากกว่ากัน คนฉลาดที่มีน้อยกว่า จงไปหาพุทธโคดม ส่วนคนโง่ที่มีมาก จงอยู่กับฉันต่อ ปรากฏว่าหลังจากพูดจบ อุปติสสะ และโกลิตะ ก็ขอลาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทำให้เหล่าบริวารทั้งสองที่ติดตามมา ที่สำนักศึกษา ยกพวกตามไปด้วย อาจารย์สัญชัยมองดูสำนักที่ว่างเปล่า ในพริบตาก็บังเกิดความโศกเศร้า จนอาเจียนออกมาเป็นเลือด ขณะที่ศิษย์เอกทั้งสองคนนั้น การต่อมา ได้เป็นอัครสาวกซ้ายขวา ที่เรารู้จักกันดี ในชื่อพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร ภายหลังทั้งคู่ ได้เล่าเรื่องของอาจารย์สัญชัยให้พระตถาคตฟัง ซึ่งพระองค์ ก็ได้ตรัสสองคาถาดังนี้ ชนเหล่าใด มีปกติรู้ในสิ่งไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ เห็นสิ่งใด อันเป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ ชนเหล่านั้น มีความดำริผิดเป็นโคจร ย่อมไม่ประสบสิ่งอันเป็นสาระ ชนเหล่าใด รู้สิ่งเป็นสาระโดยความเป็นสาระ และสิ่งไม่เป็นสาระ โดยความไม่เป็นสาระ ชนเหล่านั้น มีความดำริชอบเป็นโคจร ย่อมประสบสิ่งอันเป็นสาระ สอง พระชนะ ผู้มีความเชื่อมั่นมากเกินไป พระชนะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล แต่เป็นอดีตมหาดเล็กครู่พระไทย ตั้งแต่สมัยพระองค์ยังทรงครองฆราวาสวิสัย เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเอง ภายหลังนายชนะ ได้เข้าบวชพร้อมกับเจ้านาย ในศากยวงศ์ แต่กลับไม่บรรลุธรรมด้วยเหตุว่า ขณะที่เจ้านายองค์อื่นๆ ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรม จนได้เป็นพระอรหันต์ พระชนะ กลับมีวิธีคิดที่ต่างออกไป ท่านถือว่าตัวเองนั้น เป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยง แปลตรงๆคือท่านถือว่าตัวเอง รู้จักพระพุทธเจ้าดีกว่าใครทั้งหมดทั้งสิ้น และในเมื่อรู้จักดีแล้ว จึงเฉยๆกับสิ่งที่พระองค์ทรงเทศสอน ถือเสียว่าไม่มีอะไรน่าสนใจ เพราะอย่างไรก็เคยสนิทเสวนากับพระองค์มาก่อน คนอื่นทั้งสิ้นนั้นทำให้ท่าน จึงเป็นได้อย่างดีก็แค่ป้ายบอกทาง ของคนที่เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้าเท่านั้น กล่าวคือ ทุกวันท่านจะนั่งรับแขกอยู่ตรงหน้าสถานปฏิบัติธรรม คอยตอบคำถามรายวันว่า พระพุทธองค์ทรงอยู่ ไม่ทรงอยู่ หรือทรงอยู่ตรงไหนเท่านั้น ทุกวันพระชนะจะนุ่งห่มเรียบร้อย นั่งเป็นฝ่ายปฏิบัติ คอยต้อนรับแขกอยู่หน้าวัด ไม่สนใจใฝ่ฟังธรรม ท่านทำของท่านอยู่อย่างนั้น โดยไม่เคยสนใจฝึกหัดพัฒนาตนเองเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งพระพุทธองค์ทรงล่วงลับดับขันธ์ ท่านจึงเริ่มรู้สึกตัว เพราะคณะสงฆ์ทางวัดไม่มีใครสุงสิงกับท่านเลย ท่านรู้สึกว่าตัวเองไม่มีตัวตนอีกต่อไป จึงไปถามพระอานนท์พุทธอนุชา พระอานนท์อธิบายว่า พระพุทธองค์ทรงสั่งไว้ว่า ตอนที่ยังอยู่ ท่านชนะไม่เคยสนใจฟังธรรมคำสอน ดังนั้นหากพระองค์ทรงล่วงลับไปแล้ว ก็ขอให้พระสงฆ์จงลงพรหมทัณฑ์แก่พระชนะ ด้วยการปล่อยให้ท่านใช้ชีวิตตามอัธยาศัย ท่านจะทำอะไรก็ปล่อยท่านไป สงฆ์ทั้งปวง จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับท่านอีกตลอดไป พอรู้ว่าท่านถูกสั่งลงพรหมทัณฑ์ พระชนะถึงกับเป็นลมสลบไปทันที เมื่อฟื้นขึ้นมา ท่านจึงได้คิดว่าตัวเองพลาดตรงไหน นับแต่นั้นก็เริ่มต้นปฏิบัติธรรม ปรากฏว่าใช้เวลาไม่นานก็ได้เป็นพระอรหันต์สมใจ แสดงว่าเดิมท่านเป็นคนฉลาดมาก แต่ที่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็เพราะท่านเชื่อมั่นในความฉลาดของตัวเองมากเกินไป สาม พระเทวทัตผู้มีความอหังการมากไป ในหมู่ชาวพุทธ เรารู้กันดีอยู่แล้วว่า พระเทวทัตนั้น เป็นราชนิกุลฝ่ายโกริยวงศ์ออกผนวดพร้อมกับเจ้านายในศากยวงศ์แต่ครั้นผนวดแล้ว กลับถือทิฏฐิมานะทำตัวตีเสมอพระพุทธองค์ โดยถือว่าพระพุทธองค์ทรงเป็นเจ้า ตัวท่านก็เป็นเจ้าเหมือนกัน นอกจากท่านจะถือทิฏฐิมานะแล้ว ยังริษยาในลาภสักการะที่เกิดแก่พระพุทธองค์ และพระอรหัตสาวกทั้งหลาย ด้วยกิเลสที่ชื่ออหังการ คือการป่วยด้วยโรค ข้าก็หนึ่งในตองอู จึงไม่ฟังใครเป็น ยอมใครไม่ได้ ทั้งยังติดอยู่ในลาภสักการะ ผลประโยชน์ สุดท้ายแทนที่จะได้เป็นพระอรหันต์ท่านก็เลยเสียคน โดยเหตุแห่งการเสียคน ก็เกิดมาจากการตั้งตัวเทียบพระพุทธเจ้า แยกออกไปตั้งสำนักต่างหาก ทั้งยังส่งคนมาปลงพระชนม์พระพุทธองค์หลายต่อหลายครั้ง ทว่าไม่สำเร็จ กระทั่งวาระสุดท้าย ท่านอาพาธหนัก เพราะตรอมใจที่ทำอย่างไร ก็ไม่อาจบังบทพุทธรัศมีได้ พอรู้ตัวว่าตนจะตาย จึงสำนึกผิด ให้สาวกหามาเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อขอขมาเป็นครั้งสุดท้าย แต่ไม่ทันเข้าเฝ้า เพราะเมื่อมาถึงสระท้ายวัด พระเทวทัตเกิดอยากอาบน้ำ พอหย่อนเท้าลงเหยียบพื้นซาโบคลณี ก็ถูกแผ่นดินสูบจนมรณภาพ ก่อนจะได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพียงไม่กี่นาที พระเทวทัตตามประวัติเป็นคนฉลาด แต่หมดโอกาสบรรลุธรรม ก็เพราะท่านใช้ความฉลาดไปในทางที่ผิด ทั้งยังถูกทิฏฐิมานะของกษัตริย์ ตัวกูของกูมาบดบัง บวกกับความริษยาอาฆาต และผลประโยชน์ครอบงำ สุดท้ายเลยพลาดจากมรรคผลนิพพาน ทั้งๆที่มีชีวิตอยู่ร่วมพุทธสมัยแท้ๆ สามคน สามตัวอย่างที่กล่าวมา คืออุทาหรณ์สอนว่า การเป็นคนมีปัญญานั้นก็ดีอยู่ แต่หากใช้ปัญญาจนขาดสติ คือไม่มีความยั้งคิดก็ไม่ดี